Pero si lo non si comes porque porque non te pienses que. Señores, sí, nove máis no, grandes, que no camiseta คุณผู้ชมครับก่อนศึกดาร์บี้ของเมืองมาดริดครับระหว่างเรอัลมาดริดกับแอตเลติโกมาดริดในโกปาเดเลรอบรองนัดแรกนะครับตอนนี้ผมอยู่กับแฟนแอตเลติโกมาดริดครับมาเชียร์ทีมรักในวันนี้ด้วยพูดคุยกับเขาสักนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้มีการเสียเวราศักโอลาเวนัสโกโมติมาสนาวคาบิคาบิเซคาบิอิงแอนด์อาโอคาบิคิดว่าเราเซกันกันได้สำหรับตัวเราสำหรับตัวเราเอเอสซึ่งในเซนิฟิแนลส์มุ่ยอีกอล่าเนาะเอสซึ่งในเซฟเซนิฟิแนลส์มุ่ยอีกอล่าเนาะแต่เราคิดว่า Está en casa del Real Madrid, pero el Atlético viene a dar caña con mucha garra. Y bueno, yo creo que le, le, al Madrid le va a costar ganar hoy. Dos últimos partidos, gana todos Por eso dale muy muy convencido. Sí, yo creo que el Madrid viene fuerte, pero el Atlético valide. Y bueno, es una motivación extra jugar aquí en el, en el Bernabeu, donde ha ganado las dos últimas veces. ¿Se puede decir en, en la ira? No, yo creo que no. La eliminatoria será a la... Capirata? Será muy importante que el Atlético saque un buen resultado de aquí, sobre todo si mete uno o dos goles. Uh -huh. Y bueno, se decidirá en el calderón, pero el Atlético luchará por llegar a la final. ¿Y cuál es su pronóstico para el empate esta noche? ¿El resultado? ¿El resultado? 1-1-2 a favor del Atlético. มาเลยชิมกจก a บว้าเลยคบกามีครับเาก็บอกว่าวันนี้เนี่ยกมาดินั้นจะมาสู้อย่างเต็มที่ครับเป็นเกมรอบรองชนะเลิศที่สูสีกันมากนะครับเรมดิดได้เปี่ยนที่เล่นในบ้านแต่ทีมก็จะสู้อย่างเต็มที่นะครับอนัดหลังสุดเนี่ยผมถามว่าชนะรวดเลยพาะให้มั่นใจหรือปล่าเขาบอกว่า แน่นอนครับแอดเรดิโกมาดิดนั้นทําผลงานได้ดีแต่ว่าเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักอย่างไรก็ดีนะครับเขามองว่าน่าจะสู้กันได้สนุกนะครับและแอดเรดิโกมาดิดจำเป็นที่จะต้องดึงผลการแข่งขันที่ดีออกมาให้ได้ผลการแข่งขันที่เขามองว่าจะเกิดขึ้นในวันนี้ก็คือแอดเรดิโกมาดิดปลุกป่าชนะนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับตอนนี้ผมอยู่กับแฟนเรอัลมาดริดนะครับพูดคุยกับเขาเลยถึงความรู้สึกในเกมวันนี้โอลาเปนาโงไงเตเมสโอลาเกตัลโคโมดิสคุลปาโคุโมเตเยเมสมิชามอฟเล ¿De azul? De Buenos Aires, Argentina. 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 Qué lejos, ¿eh? Sí, sí, <laughs> venimos solamente para ver este partido. Increíble. Sí, sí, la, es absolutamente increíble. ¿Y tú también? Yo también, sí, soy de Argentina y estamos acá solamente para ver el Real Madrid. Vinimos y ya nos vamos porque... Pero... Lo... El mejor jugador de, de Argentina. Sí. Está en Cataluña, En Cataluña, ¿no? sí. Porque <laughs> sí. sí, sí, sí. ¿Por sí pero, en Real Madrid. Pero también nosotros queremos a Di María, que Di María juega aquí. Sí. Vale, vale. Sí. ¿Qué, ¿Qué le parece con, con ese partido? Eh, yo creo que el partido va a salir eh, 2-0 a en Real Madrid. 2 a 0. Gol, goles de Gareth Bale y Bien. Cristiano Ronaldo. Ah, ¿cómo va? Bueno, hoy Real Madrid va a ganar 2-0 con Bale y Ronaldo. ¿Y tú? p a r a mí sale ก a า g 1 n a 4 a 1 Por f a ก o r El Real m า d ร i d 4-1 gana. e n วก็ c า s solo l ั i a ้ e p จ e d e decidir la l นที่สำคัญมากที่จะเป็นการแข่งขัท o จางข e กาง a l e ี่จเาท่ a นการแั p a เกจนการแข่ง Vale, c เ็มนใจมาการับเดินทางมาจนารนการนท่าาจาเาร่นตีนาเพื่อมาดูเกมนี้โดยเฉพาะเลยผมเลยทเาร่าอ้าว นักเตะที่ดีที่สุดในแอตเนตินาอยู่ที่กาตาลุนย่าไม่ใช่เหรอเขาบอกว่าก็ใช่ครับแต่ว่าที่นี่ก็มีดีมาเดยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้มาเดชจะชนะแน่นอนเกมนี้ตัดสินแพ้ชนะเข้ารอบตกรอบได้เลยครับไม่ต้องรอไปถึงนัดที่2ที่กานเดรอนเขาบอกจะชนะ4-1อีกคนบอก2-0ครับเอาละครับนี่คือบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นของเอ็นเดบี้มาตุลเซนโยอเราไม่ลิมกับแอตเลติโกมาดิครับ